สวัสดีครับอยู่กับ TGG นะครับผมวันนี้ผมก็เชื่อว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่หลายๆคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่นะครับผมวันนี้นะครับจะมาประกาศผลนะครับผมผู้ที่ได้รับรางวัลนะผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลจากกิจกรรมฉลองครบ 1,000 sub นั่นเองนะครับที่ผมประกาศไปเมื่อเดือนที่แล้วเนาะช่วงเดือนตุลานะครับผมก็ให้คนเข้ามาตอบคำถามร่วมสนุกกันนะครับผม นะครับหลังจากที่ผมปล่อยเวลามาประมาณ 1 เดือนใช่ไหมครับวันนี้ก็ถึงวันที่ได้เวลาจับรางวัลแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมคือผมจะอัดจอไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมอัดจอมือถือไว้แล้วก็เดี๋ยวผมตัดต่อเข้าไปในคลิปให้ช่วงที่มันเป็นข้อมูลที่จะโชว์แสดงแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมก็จะเนี่ยเดี๋ยวผมไอ้นี่ไว้ให้ด้วยนะเดี๋ยวผมก็ หันจอให้ดูเป็นระยะนะครับเผื่อคลิปมันเสียผมก็จะได้แบบว่ามีจอตรงนี้บอกไว้นะครับอันนี้นะครับผมจากเวลาทั้งหมดนะครับตั้งแต่เปิดมาเนี่ยยันจนวันนี้นะครับผม มีผู้ร่วมลงทะเบียนทั้งหมด65 คนนะครับ65 คนคือล้นหลามมากๆนะมันเป็นจำนวนที่ผมไม่ได้คาดคิดไว้นะ <laughs> ว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ให้ความสนใจนะครับผมแล้วก็เนื่องด้วยที่มีคนลงทะเบียนเยอะขนาดนี้นะครับผมก็เลยตัดสินใจนะครับเพิ่มของรางวัลไปอีก1ชิ้นนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้เลยนะครับนี่คือ Glock นะครับผม Glock 18C นะครับตัวที่เป็นปืนเจลนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะก็จะได้ Glock นะครับสีแดงแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบสไลด์แบบใหม่ด้วยนะเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะครับผมตัวนี้เป็น Glock 18C ปืนเจลออโต้ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะสไลด์ใหม่นี่สวยๆอย่างนี้เลยดูสไลด์เป็นไงโอ้โหไง ก็เป็นมือหนึ่งเลยนะครับผมยังไม่ได้จับต้องยังไม่ได้แกะยังไม่เคยแกะกล่องมาก่อนนะครับจนกระทั่งบัดนี้นะครับเพราะว่าก็เอาหยิบมาให้ดูกันนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับนี่ magazine มาตรฐานนะครับ1ตัวนะครับผมมาปืนเจลนะครับผมมาพร้อมนะครับผม magazine แบบยาวนะครับ1ตัวนะครับผมโอ้โหเป็นไงเอาไว้แบบจุเพิ่มๆนะครับใครอยากเล่นนานๆนี่คือสะใจไปเลยนะครับยังไม่หมดนะครับมาพร้อมกับ magazine กลม เป็น drum mag อีก1ตัวนะครับผมคือตัวเนี้ย เล่นยาวๆเล่นทั้งวันนะบอกเลยเนี่ยเล่นทั้งวันนะครับหมดปุ๊บเปลี่ยนแม็กนะครับหมดปุ๊บเปลี่ยนแม็กนี่หมดปุ๊บเปลี่ยนแม็กนะครับผม โอ้โหคือตัวนี้นะครับเล่นสนุกสนุกเลยนะครับผมปืนเจลไฟฟ้านะครับผม Glock 18C นะครับรางวัลที่2ของเรานั่นเองนะขอเก็บก่อนนะครับผมสำหรับรางวัลที่1ก็เป็น MCA 1ของจินหมิงเหมือนเดิมนะครับผมก็ จากที่ผมประกาศไปแล้วเนาะก็น่าจะเห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะครับผมรีวิวก็มีเหมือนกันในช่องนะครับตามไปดูกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมขอสรุปคร่าวๆก่อนนะครับผมก็ใน แบบสอบถามนะครับก็จะมีคำถามที่ไปร่วมลุ้นรางวัลนะครับผมคำถามนั้นก็คือคำว่า TGG นะครับในช่องนี้ย่อมาจากอะไรนะครับผม เฉลยก็คือ Toy Gun Gallery นั่นเองนะครับก็คือเป็นชื่อช่องนั่นเองนะครับ Toy Gun Gallery นะ ถ้าใครไม่ทราบนะมันก็จะอยู่ในชื่อของไอ้โลโก้ช่องนะครับ Toy Gun Gallery มันจะตัวเล็กนิดนึงหรือไม่ก็ถ้าเข้าไปดูในช่องนะครับก็จะเห็นเป็นแบนเนอร์ข้างบนนะ Toy Gun Gallery ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมจากคำตอบนะครับที่ผมไล่ดูมานะครับก็มี คนตอบผิดอยู่บ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็ตอบถูกแหละ แต่ว่าก็มีตอบผิดประมาณ 4-5 คนนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับผมอาจจะเป็นสมาชิกใหม่ หรืออาจจะแบบว่ายังไม่เคยเข้าไปดูในหน้าช่องนะ ก็เลยไม่เห็นคำตอบนะครับผม บางคนเดาว่าตัว T เนี่ยมาจากไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนก็เหมือน TGG บอกเขาบอกว่าเป็นชื่อผมหรือเปล่า เป็นตัวย่อชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่นะครับผม ก็จริงเป็นชื่อช่องนะครับ Toy Gun Gallery นั่นเองนะครับผม ก็เป็นรีวิวปืนของเล่นนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมขอตัดรายชื่อคนที่ตอบผิดก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยว มาดูกันว่าเหลือเท่าไหร่นะครับผมสักครู่นะครับ โอเคครับจากที่ตัดมานะครับเหลือ 62 คนนะครับ62 จริงๆเหลือ 61 เพราะว่าแถวที่ 1 มันเป็นแถวชื่อหัวข้อทีนี้แสดงว่า 62 เนี่ยคือ 61 คนนะครับก็เหลือคำตอบ 61 คนนะครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตนะครับผม เข้ามาที่แอปนี้นะครับผมเข้ามาที่แอปนี้นะครับก็จะเป็น แอปหมุนวงล้อนะครับสุ่มตัวเลขนั่นเองนะครับ ก็เป็นแอปบนเว็บนั่นแหละนะก็เดี๋ยวเอามาสุ่มตัวเลขกันนะครับผมจะใส่เลขตั้งแต่2นะ2ถึง61นะ2ถึง62นะครับเพราะว่าตามช่องตารางนะผมจะเว้นช่องที่1ไว้เพราะว่าช่องที่1เป็นหัวข้อใช่ไหม จะเป็น2ถึง62นะครับอันนี้เห็นไหมไม่รู้จอมันเห็นเปล่าสว่างไว้เปล่าอาจจะเป็น2ถึง62นะครับผมตัวเลขที่เข้าชิงนะครับจะเป็นเลขที่2ถึง62นะครับผมนะ ผมจะหมุนวงล้อนะครับผม2ครั้งนะครับผม2ครั้งนะครับครั้งแรกนะครับเป็นรางวัลที่2ก่อนนะครับผมก็คือคนที่ได้ในต่อไปนี้นะครับจะเป็นกล็อกตัวนี้นะครับได้กล็อกตัวนี้ไปนะครับรางวัลที่2นะครับผม หมุนเลยนะครับหมุนเลยนะหมุนเลยดูด้วยกันนะครับเริ่มเลยนะครับผม1 2 3ไป หมุนนานซะด้วย มีลูกเล่นซะด้วย นะครับผู้โชคดีคือหมายเลข49นะครับผมหมายเลข49นั่นเองนะครับหมายเลข49นั่นคือ สำหรับผู้โชคดีหมายเลข49นะครับก็คือ เซอร์ออกัสซีโร่นะครับหรือออกัสศูนย์นะครับผม ตอบว่า Toy Gun Gallery ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ ให้ Facebook ไว้นะครับถูกต้องนะครับเดี๋ยวยังไงหลังจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อไปที่ Facebook ที่ให้ไว้นะครับผมเซอร์ออกัสนะครับยินดีด้วยนะครับผมได้ตัวนี้ไปเลย กล็อกนะครับผมเอาไปยิงเล่นกันนะครับสนุกสนุกเลยนะครับผม ขอบคุณที่ร่วมสนุกกันนะครับผมเซอร์ออกัสซีโร่นะครับโอเคครับต่อไปนะครับได้เวลาแล้วนะครับในการจับรางวัลใหญ่ของเรานะครับผมนั่นก็คือก็เป็น M4A1 ของจินมิงนะครับกล่องใหญ่ๆกล่องนี้เลยนะครับผมเป็น Assault Rifle นะครับขนาดมาตรฐานเลยนะครับสามารถลงสนามได้เอาไปยิงเล่นกันสบายๆเลยนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม2ถึง62นะครับผมแต่ถ้าลงเลข49นะก็เดี๋ยวขอกดใหม่นะครับผมก็49ก็ได้รางวัลไปแล้วนะครับเดี๋ยวยังไง2ถึง62นะครับมาลุ้นกันต่อนะครับเริ่มเลย หมุนไป หมุนไปหมุนไปหมุนไป หมุนไปหยุดที่เท่าไหร่ โอเค หยุดที่เลข 33 นะครับผม 33 นะครับ ผู้โชคดีหมายเลข 33 นะ ขอกลับไปดูที่ รายชื่อนะครับ รายชื่อนะครับผม ผู้โชคดีหมายเลข 33 นะครับ ก็คือคุณ เบลซาลิกไซลิกนะครับผมไม่รู้ผมอ่านถูกไหมนะครับ เบลซาลิกนะครับผม เบลซาลิกนะครับ คุณเบลซาลิกนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ได้รางวัลใหญ่ไปเลย MCA1 โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ ดีใจด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง2ท่านเลยนะครับผมได้ปืนเจลไฟฟ้าของเล่นนะครับ สนุกๆนะครับ เดี๋ยวถ้าไงก็เดี๋ยวติดต่อไปที่ Facebook ที่ให้มานะครับผมก็เดี๋ยวรอข้อความจากFacebook Toy Gun Gallery นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมขอสอบถามข้อมูลจัดส่งให้นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ ก็เอาปืนไปเล่นกันสนุกๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงแล้วนะครับผมแจกรางวัลไปให้ผู้โชคดีถึง2รางวัลเลยทีเดียวนะครับผมกิจกรรมสนุกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหามาจัดสนุกๆกันอย่างนี้เรื่อยๆแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวต้องดูโอกาสแล้วก็ดูจังหวะอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ต้องดูเรื่องของ รุ่นปืนหรือแบบอาจจะเป็นของรางวัลอะไรอย่างเงี้ยหรือเงื่อนไขอะไรอีกทีหนึ่งนะครับผมจะได้แบบว่าร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ก็อยากให้มีการโต้ตอบกันระหว่างผมนะครับทำช่องแล้วก็แบบผู้ชมด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบมาเปิดมาดูคลิปอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากมีปฏิสัมพันธ์กับคนดูด้วยนะครับผมก็เนื่องจากว่าจริงๆอ่ะตอนแรกผมจะทำไลฟ์ใช่ไหมแต่ว่า YouTube มันไลฟ์ปืนไม่ได้นะครับผมคือถ้าไลฟ์แล้วผมจับปืนปุ๊บมันแบนเลยนะก็เลยเสียดายนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะหาช่องทางการไลฟ์เดี๋ยวหาวิธีไลฟ์ใหม่ๆแล้วกันเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมมาอัปเดตกันนะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมคลิปวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับแจกรางวัลฉลอง1000 sub นะครับผมกดถูกใจถ้าคนถูกใจนะครับ2คนนี้นะครับได้รางวัลไปกดถูกใจด้วยนะครับผม <laughs> อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับผู้ได้รับรางวัลนะครับไม่ถูกใจผมงอนเลยนะแล้วก็กด Subscribe นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้มีสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ในอนาคตนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแบ่งให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปรีวิวปืนมาอีกแน่นอนนะครับมาอีกเยอะเลยเดี๋ยวมีมากันให้ชมเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ